เรื่องของ องค์ความรู้เรามีบุคลากรมีประสิทธิอะไรแล้วรอคนเข้ามาแต่เราต้อง ได้มากล่าวต้อนรับทุกท่านใช้คำว่าเราจะได้รับใช้สังคม
อบรมนะครับในลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่านนภาเศรษฐกรนะครับ
วิทยาลัยบูรพาในการจัดโครงการพัฒนาความร่วมมือกับองค์กรเครือข่าย ในการสร้างพื้นที่ และภูมิปัญญาภาคตะวันออกของมหาวิทยาลัยบูรพา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านนภาเศรษฐกร
สัก ปีสองปีถึงจะมีโอกาสขยายมาส่วนภูมิภาคว่าเราจะขยาย วิสาหกิจเพื่อสังคมอย่างไรบ้าง สมัชชาวิสาหกิจเพื่อสังคมปีที่แล้ว
เป้าหมายเนี่ยที่ชัดเจนเลยก็คือเป็นการสนับสนุน ต้องใช้คำว่าระดับรากหญ้านะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าพันธกิจนะครับของของงานนี้ก็คือการที่จะสนับสนุนให้ ระบบเศรษฐกิจระบบการค้าในระดับชุมชนในระดับชาวบ้านเนี่ยดีขึ้นนะครับซึ่งอันนี้จะแตกต่างจาก งานใหญ่ๆของประเทศแตกต่างจากธุรกิจโรงงานหรือบริษัทยักษ์ใหญ่ งานนี้จะเป็นการที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีโอกาสในการทำธุรกิจของตัวเองเริ่มจากขนาดเล็กและที่สำคัญคือถ้าชาวบ้านทำเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนนั่นหมายความว่า รายได้ผลกำไรประโยชน์ทั้งหมดก็จะกลับไปสู่ชุมชนอย่างแท้จริงนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นชาวบ้านไม่ได้เป็นแค่แรงงานไปขายแรงงานกินค่าแรงรายวันแต่ชาวบ้านทำธุรกิจของตัวเองผลกำไรก็ตัวเองก็ได้แล้วทำให้สังคมเนี่ยอยู่อย่างอย่างมีความสุขที่สำคัญคือชาวบ้านได้ทำงานในถิ่นของตัวเองไม่ต้องเดินทางมีความสุขใน เขาเรียกมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยนะครับซึ่งบูรพาเองเรามีองค์ความรู้นะครับที่สามารถที่จะไปช่วยสนับสนุนในเรื่องนี้ได้ก็เป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับที่ได้ทำหน้าที่สำคัญเพื่อสังคมในครั้งนี้ครับเราได้ตรงนั้นเราได้ผลตอบรับเยอะเพราะมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยเราน่าจะเป็นสถาบันการศึกษาที่รับโครงการ ยู ทู ที ดูแลเนี่ย ภาพรวมทั้งหมดในหลายร้อยตำบลในภาคตะวันออกสิ่งที่เราเห็นก็คือชาวบ้านจำนวนหนึ่งมีความสุขครับได้ได้ทำงานในพื้นที่ได้นำเอาผลิตภัณฑ์มาขายอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ไปช่วยแก้ปัญหาอย่างเช่นผลิตภัณฑ์มีปัญหาเรื่องด้อยคุณภาพเราก็ไปช่วยทำช่วยแก้แม้กระทั่งเรื่องของการที่คนในชุมชนที่อยู่ อยู่บ้านว่างงานตกงานจากโควิดเนี่ยก็ก็มีงานทำนะครับที่สำคัญคือเราช่วยคนพิการด้วยเราก็จ้างชาวบ้านอายุมากนั่งรถเข็นมาถ้ามีงานอะไรก็ทำเราก็ทำนะครับเราทำให้สังคมในภาคตะวันออกนะอย่างน้อยก็ก็ขยับดีขึ้นนะครับในระดับชาวบ้านที่เขามีงานทำได้อยู่กับบ้านนะก็ว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วหวังว่าคงจะได้รับการสนับสนุนต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากรัฐบาลนะครับเพราะเป็นเป็นการสนับสนุนเพื่อแก้ปัญหาในระดับรากหญ้าจริงๆครับ
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมของพี่เนี่ยสนับสนุนวิสาหกิจเพื่อสังคม ซึ่งต่อยอดจากวิสาหกิจชุมชนนะคะเนื่องจากวิสาหกิจชุมชนบางหลาย ๆ ที่เนี่ยยังไม่เป็นนิติบุคคลยังไม่ยังไม่เป็น modern trade นะคะดังนั้นวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยจะต้องเป็นนิติบุคคลนะคะแล้วก็เป็น modern trade โดยเป็นธุรกิจที่ทำเพื่อสังคม เช่นเดียวกับวิสาหกิจชุมชนนี่ก็จะต่อยอดกันได้นะโดยเฉพาะโครงการ ยู ทู ที ที่ท่านพูดถึงนะคะ ดังนั้นจากวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะคะทำให้เกิดการเรียนรู้ว่า ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเพื่อสังคมหรือธุรกิจทั่วไปต้องมีการปรับตัวนะคะตอนนี้เราพบว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมหลายที่ปรับตัวโดยใช้เทคโนโลยีนะคะ innovation เกิดขึ้นมากมาย แล้วกลายเป็นว่าเป็นการส่งเสริมให้กับผู้บริโภคเองที่ที่มีความรู้สึกว่าการใช้เทคโนโลยีอย่างเช่น e-commerce นะคะหรือการขายของในออนไลน์เนี่ยทำให้ผู้บริโภคเกิดความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะแล้วกลายเป็นอีกเรื่องประเด็นหนึ่งคือเรื่องสุขภาพ ตอนนี้เนี่ยธุรกิจทั่วไปเนี่ยหันมาผลิตสินค้าเพื่อสุขภาพอย่างเช่น ภาคการเกษตรออร์แกนิกนะคะมากขึ้นนะคะผลิตสินค้าจาก ไม่มีสารเคมีนะคะอย่างเช่น packaging ต่างๆเนี่ยจากโฟมก็มาใช้เป็นกระดาษหรือชานชานอ้อยนะคะหลอดนะคะจากพลาสติกก็มาใช้ชานอ้อยมากขึ้นนะคะจริงๆวิกฤตก็ผันให้เป็นโอกาสได้ก็เป็นโอกาสที่ ธุรกิจและธุรกิจเพื่อสังคมโดยเฉพาะธุรกิจเพื่อสังคมก็ใช้ innovation มากขึ้นเพื่อทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมองว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมจะต้องกระจายทั่วประเทศไม่ใช่กระจุกอยู่เฉพาะกรุงเทพเพราะตอนนี้กรุงเทพจะมีเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของวิสาหกิจทั่วไปทั้งประเทศ ดังนั้นเนี่ยในปีนี้ก็มีการ จัดกิจกรรมในพื้นที่แห่งแรกก็มีเชียงใหม่จัดไปแล้วนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะแล้วต่อไปจะไปที่ขอนแก่นคือภาคตะวันออกนะคะจะร่วมกับมหาวิทยาลัยสารคามแล้วไปภาคใต้ภาคสุดท้ายนะคะไปร่วมกับม.สงขลา นะคะอันนี้ก็คิดว่าถ้าเราขยายไปทั้งสี่ภาคเนี่ยจะทำให้เกิดวิสาหกิจเพื่อสังคมและความการรับรู้ความเข้าใจว่าวันนี้ธุรกิจจะต้องทำเพื่อสังคมไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย โลกเราจะอยู่ลำบากมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของภูมิอากาศนะคะและเรื่องของสุขภาพก็จะขยายไปปีนี้ก็สี่ภาคค่ะ
หลายๆท่านฟังแล้ว เอ๊ะพอเราเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม